สิบเจ็ด สุปาริจริยวรรค หมวดว่าด้วยพระสุปาริจริยะเป็นต้น หนึ่ง สุปาริจริยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสุปาริจริยเถระ พระสุปาริจริยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ ทรงองอาจกว่านรชน ทรงมีพระจักษุเสด็จออกจากป่าใหญ่แล้วทรงแสดงธรรมอยู่ เทวดาได้ประชุมกันในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ในขณะนั้นเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันด้วยกิจบางอย่าง ได้เพ่งมองดู ก็ข้าพเจ้าได้ทราบพระดำรัสที่แสดงอมตะธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีจิตเลื่อมใสมีใจยินดีปรบมือแล้วจึงเข้าไปบำรุง ข้าพเจ้าเห็นผลแห่งการบำรุงพระศาสดาที่ข้าพเจ้าประพฤติดีแล้วในสามหมื่นกัป ข้าพเจ้าจึงไม่ไปเกิดในทุคติเลย ในกัปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่า สมละลังกตะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสุปาริจริยเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สุปาริจริยเถราปทานที่หนึ่งจบ สอง กณเวระปุพิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกณเวระปุพิยเถระ พระกณเวระปุพิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะผู้เจริญที่สุดในโลกทรงองค์อาจกว่านรชน มีหมู่สาวกห้อมล้อม เสด็จดำเนินไปยังนคร ข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งให้ผู้คุ้มครองภายในพระราชวัง จึงเข้าไปในปราสาท ได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ข้าพเจ้าจึงถือดอกยี่โถไปโปรยลงในถ้ำกลางหมู่ภิกษุ แบ่งโปรยลงสำหรับพระพุทธเจ้ายิ่งกว่านั้น ในกลับที่เก้าสิบสี่นับจากกลับนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่แปดสิบเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติพระนามว่ามหิทธิกะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระกณเวระปุพิยะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้กณเวระปุพิระเถราปทานที่สองจบ สาม ขัจจกะทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระขัจจกะทายกะเถระ พระขัจจกะทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้แด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าติสสะ และได้ถวายผลมะพร้าวและของควรเคี้ยวที่รู้กันดี ข้าพเจ้าครั้นถวายผลไม้นั้นแด่พระพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ย่อมบันเทิงมีความประสงค์สิ่งที่น่าปรารถนาก็บรรลุได้ตามปรารถนา ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ ในกัปที่สิบสามนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าอินทสมะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระขัจจกะทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ขัจจกะทายกะเถราปทานที่สามจบ สี่ เทสปูชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเทสปูชกะเถระ พระเทสปูชกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ก็พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสีผู้เจริญที่สุดในโลกทรงองค์อาจกว่านรชน เสด็จเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าไปในอากาศ พระศาสดามหามุนีประทับอยู่ในภูมิภาคใดแล้วเสด็จเหาะขึ้นไป ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส ได้บูชาภูมิภาคนั้นด้วยมือทั้งสองของตน ในกัปที่หนึ่งร้อยสิบแปดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เห็นพระมหามุนีจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาภูมิภาคที่พระองค์ประทับ ในกัปที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าโคสุชาตะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเทสปูชกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ เทสปูชกะเถราปทานที่สี่จบ ห้า กณิการะฉัตติยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกานิการะฉัตติยเถระ พระกานิการะฉัตติยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสภูผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองค์อาจกว่านรชนเป็นมุนีเสด็จเข้าป่าใหญ่เพื่อทรงพักกลางวัน ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้เก็บดอกกนิกามาทำเป็นร่ม ได้ทำเพดานดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่สามสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่ยี่สิบนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดชาติพระนามว่าโสนาภะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระกนิการะฉัตติยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ กนิการะฉัตติยะเถราปทานที่ห้าจบ หก สัปปิทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสัปปิทายกะเถระ พระสัปปิทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าผุสสะผู้สมควรรับเครื่องบูชาผู้แกล้วกล้า ทรงช่วยมหาชนให้สงบเย็นเสด็จดำเนินไปตามถนน พระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงสำนักของข้าพเจ้าโดยลำดับ ขณะนั้นข้าพเจ้ารับบาตรแล้วได้ถวายเนยใสและน้ำมัน ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายเนยใสและน้ำมันไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายเนยใสและน้ำมัน ในกัปที่ห้าสิบหกนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งพระนามว่าสโมทกะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แหล ได้ทราบว่า ท่านพระสัปปิทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สัปปิทายกะเถราปทานที่หกจบ เจ็ด ยุธิกะปุพิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระยุธิกะปุพิยะเถระ พระยุธิกะปุพิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเที่ยวไปตามกระแสน้ำใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคาณที่นั้นข้าพเจ้าได้เห็นพระสยามภูพุทธเจ้าผู้ดังต้นพญาไม้สาละมีดอกบานสะพรั่ง ข้าพเจ้าได้ถือดอกเข็มเข้าเฝ้าพระมหามุนี มีจิตเลื่อมใสมีใจยินดีได้บูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ในกัปที่หกสิบเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งพระนามว่าสามุทระ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระยุธิกะปุพิยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ยุธิกะปุพิยะเถราปทานที่เจ็ดจบ แปด ทุสสทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระทุสสทายกะเถระ พระทุสสทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นราชโอรสอยู่ในติวรานครที่น่ารื่นรม ได้เครื่องบรรณาการแล้วจึงได้ถวายพระผู้มีพระภาคผู้สงบระงับ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ทรงรับเครื่องบรรณาการแล้วใช้พระหัตถ์ลูบผ้า ครั้นทรงรับแล้วได้เสด็จเหาะขึ้นสู่นภาอากาศ เมื่อพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จไปผ้าปลิวตามไปเบื้องพระปฤษฎางค์ ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์ว่า พระพุทธเจ้าของพวกเราทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผ้าไว้ในครั้งนั้นจึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายผ้า ในกลับที่หกสิบเจ็ดนับจากกลับนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าปริสุทธะ เป็นจอมมนุษย์มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระทุสสทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ทุสสทายกะเถราปทานที่แปดจบ เก้า สมาทปกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสมาทปกะเถระ พระสมาทปกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ได้มีการประชุมอุบาสกจำนวนมากในกรุงพันธุมดี ข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าอุบาสกเหล่านั้น อุบาสกเหล่านั้นเป็นคนรับใช้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเรียกประชุมอุบาสกเหล่านั้นทั้งหมด แล้วชักชวนในการทำบุญว่า เราทั้งหลายจักทำปรำถวายแด่พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม อุบาสกเหล่านั้นรับคำว่าดีละ แล้วดำเนินไปตามความพอใจของข้าพเจ้า พวกเราทั้งหลายสร้างปรำให้เสร็จแล้วได้ถวายพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ในกลับที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกลับนี้ไป ข้าพเจ้าได้สร้างปรำถวายในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการสร้างปรำถวาย ในกลับที่ห้าสิบเก้านับจากกลับนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งพระนามว่าอาเทยะ ผู้เป็นใหญ่ในหมู่ชนมีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสมาทปกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สมาทปกะเถราปทานที่เก้าจบ สิบ ปัญจังคุลิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปัญจังคุลิยะเถระ พระปัญจังคุลิยะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าติสสะ ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ทรงองอาจกว่านรชน เป็นพระมุนีทรงฉลาดในวิหารธรรม กำลังเสด็จเข้าไปยังพระคันธกุฎี ข้าพเจ้าได้ถือของหอมและพวงมาลัยไปยังสำนักพระชินเจ้า แต่ข้าพเจ้ามีศรัทธาน้อยในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ถวายเครื่องลูบไล้ด้วยนิ้วทั้งห้า ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ของหอมบูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งเครื่องลูบไล้ด้วยนิ้วทั้งห้า ในกัปที่เจ็ดสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสยามปภะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปัญจังคุริยะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ปัญจังคุริยะเถราปทานที่สิบจบ สุปาริจริยวรรคที่สิบเจ็ดจบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง สุปาริจริยเถราปทาน สอง กณเวระปุพิยะเถราปทาน สาม ขัจจกะทายกะเถราปทาน สี่ เทสปูชกะเถราปทาน ห้า กณิการะฉัตติยะเถราปทาน หก สัปปิทายกะเถราปทาน เจ็ด ยุธิกะปุพิยะเถราปทาน แปด ทุสสทายกะเถราปทาน เก้า สมาทปกะเถราปทาน สิบ ปัญจังคุริยะเถราปทาน มีคาถาห้าสิบสี่คาถาชนี้แล